สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนทำสปาเกตตี้ซอสนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแครอทนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแครอทแล้วก็ปาปริก้านะคะ ที่ผมได้หั่นแล้วก็ใส่ deep freeze ไว้นะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะใส่ไปด้วย และนี่ก็เป็นกระเทียม และนี่ก็เป็นหัวหอมนะคะ ส่วนนี้ก็คือ tomato มะเขือ ซอสมะเขือเทศนะคะ สำหรับทำซุปหรือว่าทำสปาเกตตี้ซอสอะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกยังไง สมุนไพรอะค่ะ พวก บาซิลิกุม พวกบาซิลิกุมภาษาไทยจะเรียกว่าพวกกระเพราหรือโหระพาฝรั่งอะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะมีอยู่ในนี้ก็จะใส่ไปด้วย ส่วนนี้ก็ ก็คือเอ่อเหมือนกับผงใส่สปาเกตตี้ซอสสำเร็จนะคะ เราก็ทำทุกอย่างแล้วก็จะใส่ซอสอันนี้ไปนะคะ นี่ก็มันก็เหมือนกับเครื่องแกงอะค่ะ พริกแกงหรือว่าเครื่องแกงเครื่องเทศของสปาเกตตี้ซอสนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนนี้ปกติแล้วแฟนเป็นคนทำกับข้าวนะคะ ส่วนนี้ก็คือซัมบัลค่ะ ก็คือพริก เอ่อ ซอสพริกนะคะ ก็จะใส่ไปด้วยค่ะ นิดหนึ่ง ส่วนนี้นะคะ นี่ก็เป็นหมูสับนะคะ มันก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ก็จะผัดให้เขา นี่ค่ะ คือหมูสับนี่ผมจะผัดให้เขา ให้เขาแห้งก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะผัดให้เขาสุกก่อน นี่ค่ะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นไม้ เอ่อ เป็นที่บดเวลาทำ เอ่อ มันฝรั่งบดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้นี่ไปก่อน นี่ค่ะ ลืมเร่งไฟค่ะ ก็จะผัดอันนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือสูตร เรียนมาจากแฟน แต่ก็ฟังจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่ทำงานสอนมามั่งว่า เออ ต้องใส่อันนู้นนะถึงจะอร่อย อันนี้นะสูตรโบราณอะไรเงี้ย นี่ค่ะ เขาใส่สเปคนะคะ ใส่เบคอนค่ะ สูตรโบราณ เพิ่มความหอม แล้วก็ความอร่อยของเบคอนเข้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำอย่างนี้แล้วก็ผัดจนเขาแห้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดก่อนเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนผมก็ได้ทำการผัดมาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวจะผัดให้เขาแห้งอีกสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้แอบใส่คนอร์ใส่รสดีเข้าไปด้วยนะคะ หนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ก็สูตรไม่ตายตัวละค่ะทุกคนแล้วแต่จะชิม นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็ในนี้ก็จะหมูก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะทุกคน ผมทำทีเดียวก็คือจะทำเยอะๆไปเลยอะค่ะ ก็เพื่อที่จะได้ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ทานนะคะ ก็สะดวก สะดวกดีค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนผมก็ได้ทำการผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ตรงนู้นก่อนค่ะ แยกพักไว้ตรงนู้นก่อน แล้วอันนี้ผมก็ได้เอาหม้อมาตั้งนะคะ ก็จะใส่ จะใส่เนยลงไปนะคะ
I don't need to tell you what happened, you know.
นี่ค่ะ ผมก็จะใส่เนยลงไปนิดนึง
Families will not let
ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้ค่ะ ประมาณนี้
And the terrorists protected him is a part of the
นี่ค่ะ จะใส่เนยสำหรับทอดนะคะ
Now
นี่ค่ะ
by leaving a kid in the fucking dumpster.
สำหรับผัดหรือทอดประมาณนี้ค่ะ
Organizing
นี่ค่ะ ก็ใส่ไปนิดนึง ทีนี้เราก็รอให้เนยละลายนะคะ
You are not fucking
แล้วผมก็จะเอา
not fucking Yeah.
รอให้เนยละลายแล้วก็จะเอา
Well, I do
กระเทียมแล้วก็หอมแล้วก็ นี่ค่ะ
I want to take care.
กระเทียมแล้วก็หอมลงไปผัดก่อนนะคะ
I want to be
ก็โอเคแล้วแล้วก็ นี่ค่ะ พอกระเทียมแล้วก็หัวหอมยุบตัวแล้วผมก็จะเอาผักลงไปผัดนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าแฟนเขาทำหรือว่า ฝรั่งบางคนที่นี่เขาทำเขาจะเอาผักพวกผักแล้วก็พวกแครอทอะไรอย่างเงี้ย ไปต้มต่างหากนะคะต้มพอให้เขาสุกแล้วเขาถึงจะเอามาใส่ หม้อ แต่นั่นก็คือวิตามินพวก ผักของเรามันจะหายคิดว่านะคะความคิดส่วนตัว นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ขออนุญาตผัดต่อกันนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนหัวหอมก็ได้สุกโอเคแล้วนะคะ ทีนี้ผมก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เขาจะเป็นน้ำแข็งก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะผัดให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วถึง เราถึงจะเอา หมูสับ ที่เราผัดไว้ลงไปแล้วก็ใส่ซอสนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตผัดต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าผมไม่อยากทำคลิปยาวค่ะ นี่ค่ะเราผมก็ได้ผัดผักมาได้นิดนึงแล้ว ผมก็จะทำการปิดฝานะคะเพื่อที่จะให้เขาความร้อนอยู่ในหม้อแล้วผักจะได้สุกเร็วนะคะ
Spaghetti meatballs. All right, guys.
มาค่ะทุกคนผมคิดว่าผักโอเคแล้ว นี่ค่ะเกือบไหม้ค่ะ ผมก็จะเอา หมูสับที่เราผัดไว้นะคะลงไปในหม้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วผมก็จะลดไฟก่อนนะทุกคนก่อนที่ผักหรืออะไรข้าง ลดไฟ นี่ค่ะ
You know,
นี่ค่ะ
Yours.
นี่ค่ะทุกคน ผมก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พวกเนื้อ นี่ค่ะ แล้วก็ผักนะคะ แล้วทีนี้ผมก็จะ จะทำการใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศ ผมก็จะเนื้อกิโลนึง ผมก็จะใส่ประมาณสองกระป๋องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่กระป๋องแล้วก็ทำการ นี่ค่ะทุกคน ซอสเราก็จะดูแห้งๆ มีซอสมะเขือเทศไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ค่ะ แต่บุ๋มก็จะทำการเพิ่มซอสมะเขือเทศอันนี้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ก็จะใส่ลงไป เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพื่อให้ซอส ผมอาจจะใส่ผักแล้วก็ใส่หมูสับเยอะไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ คิดว่าใส่ซอส นี่ นี่ อันนี้โอเคแล้วค่ะทุกคน แล้วผมก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศ ที่เขาจะเพิ่มรสชาติมะเขือเทศนะคะ จะใส่ลงไป เดี๋ยวเราให้เขาคลุกก่อนนะคะ อันนี้ผมก็จะใส่นี่ค่ะนะ เป็นเครื่องเทศของซอสมะเขือเทศนะคะ ผมก็จะโรยลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็แล้วแต่ ก็คิดว่าประมาณสองช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็โรยลงไปเลย แล้วนี่นะคะก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโรยลงไปเลยเหมือนกัน ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะทุกคน หรือแล้วแต่ใครจะชอบ กินมากกินน้อยก็คือ ชิมเอานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนในระหว่างซอสเขากำลัง กุ๊กนะคะ บุ๋มก็จะใส่ ซอสพริกนี้ไปนิดนึงค่ะ ก็ก็คือใส่แค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเขาเผ็ดมาก เพราะว่าจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าลูกสาวกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ แล้วบุ๋มก็จะใส่อันนี้นะคะ เป็นมะเขือเทศ เพิ่ม เอ่อ มะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะเพิ่มรสชาติของซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ คิดว่านะคะทุกคนบุ๋มก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แฟนบอกว่าเวลาทำก็คือ ต้องใส่อย่างอันนี้ตลอดค่ะ เพราะว่ามันจะ เพิ่มรสชาติ มะเขือเทศในซอสเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ คือบุ๋มได้ชิมเมื่อกี้นี่ทุกอย่างก็โอเคนะคะ ก็เติมน้ำตาลไปนิดนึงค่ะ หนึ่งช้อนชา เวลาฝรั่งเขาทำเขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน แต่เราคนไทยก็คือ ใส่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขา เอ่อ คลุกอย่างนี้ไปประมาณ กับไฟที่ว่าไม่แรงนะคะ ทุกคนประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ ซอสของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทุกอย่างก็จะเข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันตอนเสร็จนะคะทุกคนว่าจะแซ่บไหม นี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็ได้เพิ่มสมุนไพรเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าสมุนไพรนี่ยังไงก็ ดีนะคะสำหรับสุขภาพ เพราะว่าแฟนชอบกินก็ใส่สมุนไพรเข้าไปเยอะๆค่ะ เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เผื่อช่วยได้ในอาการป่วย นี่ค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาคุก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 อย่างนี้ไปนะคะ ให้เขาเดือดอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคนในระหว่างที่ซอสเรากำลังจะสุกนะคะ บุ๋มก็ได้ต้มน้ำ แล้วบุ๋มก็จะต้มมักกะโรนีให้ลูกสาวนะคะ นี่ค่ะ มักกะโรนีที่ จะต้ม ก็ในน้ำเดือดก็บุ๋มก็จะได้ใส่ บุ๋มก็จะใส่ เอ่อ เอ่อ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใน ในน้ำเดือดอันนี้บุ๋มก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้ มักกะโรนีหรือพาสต้าไม่ติดกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะต้มอย่างนี้ เพราะว่าดูในแพ็คแล้วเขาบอกว่า เจ็ดแปด นาทีก็เสร็จค่ะ ก็จะต้มเขาไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน พาสต้าก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือชีสนะคะ ซอสของผมก็เสร็จเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ อืม น่ากินไหมคะทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวผมจะจัดใส่จานให้ลูกสาวนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวผมก็จะเอาชีสวางข้างบนหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สปาเกตตี้ซอสของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ